น e ี้ตนียจะพึ่งยืดสเดิมันนอเจอเดี๋ยวจะเนี่ยจะใช้เดี๋ยวจะเนี่ยจะสีส้เดินราเปมชีจะป้อนด่าท oh ั้งเตียวเนี้ยใช้มืองคำแล้นเดี๋ยวจะเนี้ยมมูใช้เลยลูกผัทวัวเลยยอใช้เตเชิญโ้นจีน่เนาะลงก็ขึ้นเกดีเนี้ยาดลูกัทวัวทั้งเตียวนเจ เราแล้วกูยากเียนกบสองกบจอเนาะเราสัติ์ว่านอนนะือจอจอแล้วกูชิ้นตัาชินตัวจอจะนึ่งตัวตัวจงชับเลาเห็นหลตัวอีลูกอ่ะเน้อปลาปลาแมนูเราจะนั่งตัวตาเราตีลูกข่าวจวนเนาะเห็นเลยเฉลีมยว่าเลี้ยวข่าจวนระว่าซาดยังนึนแต่เด็กจะในแสดงทับไปหมดเศร้าเค่นั้ นู้นเราจเจ้าวาตุ๊กคงโลตุ๊กมังโลสีน,นังโลไม่สีเป๊ะตัวไทยคอมมูวีเนี่ยตัวโป้ด่นนานนอเทียตัวเด็ดๆเนาะเป๊ะปสกิไทยมูวีเจยังยองดีปังล็อกเคลียตัวไทยคอมเมนเมสตลอดไป๊ตัวเด็ดๆชอบลเลยเลยเนาะ อันนี้ก็เก่าขึ้นเลยนี่ขนาดดีไซน์มาตะโกโหเราจะเจ็ดได้นอนละมูต้นเรียกมาตะโกสันดาสักทีนะตัวไทยมูลดีมาตะโกนดานอ cái đoàn chè một là phố bé này chụp không gì để sai lại sau si rong câu nó lại sau nó chè lại những qua lòng đến thế lại cái ship chỉ cho tuần chi nào เจ้าถือขนอขเลยจอมบังเจว่าเอ่อขนอขอจองบังเจ้าเจตัวรจนดเนาะเจะาปหมดใช้ลูกขัดตัวสาติเนาะแล้วลูกสาติเหนะมาเขาอูเหรอแล้วไปช็ดเสียตัวนึ่งลหมุยอดเราเห่าลูกขัดัวก่นของนอเจเแล้วทอดลูกปลาลมันูตัวเจ้าลูกขัวเนาะเจจะนึ่ง ต่เตาตัวตาเลูกกัตัวนอล่แล้วนอนี่สาเจีละว่าช่ฮะข้อนอเลยจอเพื่อฮาเจียยก็จอไอนย่ยนอจะไป้ยีตั้งนออย่าาเจียไอ้นอกะคัดตัวให้นี่ถึงย้อนหรือโค้งนรือเกก็ได้ชีเทียดตันเชเที่บามัง Ok, tàu thế Mình so, tua đạn nó tua. tròn đạn lục chua. À, nó lục chua. À, là hoa thăm tiêu nữa. Tôi cho nó mà lo chập là hoa thắm tiêu nó mà phải chua da à mà phải chua người da một trông tà nữa người phải lo nó phải phải เดียวโอ้สงวนเต่ามอยังไม่ต้องว่าจะสมวนรัสเซียสอสงวนสินรัสเซียสไล เราเที่ยวเหรอพอเราจะเลือกเทียร์ซอ่นะเทียร์ซอวลวนี่เนาะทำเปียวเดีเนาะรู้วันที่เก่ามันกับเปล่ารู้ก็อนวีเชื่อเสียจะปวดโจยี่ไม่รู้ดักเราอเมริกาอ่าตัวไอ้รู้ลูกสอนไฟเรียนรู้ว่าโจรวดเหรอกาเท่าลูกหัวโจทำเปียวนาะ trâu à. chào nên tôi muốn khen gạo chọn gạo cho nhóc trò lúc bắt chua nó tàu tua tan trò thì ba hàng đời giờ bé bỏ sẽ chụp lâu lần để mình thi mình gặp lâu lúc ấy đến tu à xuất xuất xong nô lệ giờ cho à còn mua cho หนสิเมื่อเราไปสั่งจอเจ็ดตัวนะาจมูกใหญ่นั่นน่ะเ็ดท่อทาเลยผู้เขยงขันโป๊อต่อถาสิเชแล้วทอลูกสอนไฟตัวเจาตอเยนยาเจีย้าตันครอออืม chỉ mình chỉ tân tay nó trốn lọt lại <laughs> lọt tốn nó mà bắt nó nó trốn tích nó trốn tích nó trốn tích nó nó đu nó nó nó

Hai đếm một đế sau bô sao sa. Chỉ mó chỉ mó ta chỉ à sau lọt hm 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 nó hm hm à, hm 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 nó hm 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 ก่นพรอกตัวเจตบัลูสู้ตัวรอดชับปลาเนอะกบนี่ยใช่ 뭐그때 phải đi. cái chỗ và tua thế nào để nó cái nó khá một vài một chế đấy sẽ nhóc của nó đấy à, để nó giờ chơi thông tiêu và chơi chơi nhóc chơi chơi để cứ cứ cho đây thôi lò lo cầm hiện đề là Đó. Đó cho lò nó nó sẽ chiếu nhiều được thôi cho đề nó cho lò cho nó tự động có thể ra đấy à